เอาล่ะเอามาว่าเราขยับมาที่อีกหนึ่งคู่หวานดีกว่านะครับคู่นี้ครับมาร์กี้ ราศรีกับหวานใจไฮโซอย่างป๊อกภัสรกรครับคืออยู่ดีๆก็มีข่าวลือมาว่าจะมีข่าวดีโอ้จริงหรือเปล่าไปเช็คครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคู่รักป๊อกภัสรกรและนางเอกสาวมาร์กี้ ราศรีมันโชว์หวานด้วยกันบ่อยๆหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้มีข่าวลือว่าทั้งคู่กำลังจะมีข่าวดีเตรียมควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์เร็วๆนี้ และทันทีที่เราถามเรื่องนี้ไปครับสาวมาร์กี้ก็รีบปฏิเสธทันทีว่าไม่จริงไม่จริงครับเพราะว่ายังไม่มีการดูฤกษ์ใดๆทั้งนั้นแต่ถ้าหากว่าหนุ่มป๊อกส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอจริงๆแล้วก็เธอก็ยังไม่พร้อมครับคือที่พูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเธอหวงความโสดนะครับแต่เธอแค่ยังไม่อยากใช้ชีวิตผูกติดกับใครตลอดเวลาเท่านั้นเอง
ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะ ถ้ามีแล้วคือถ้ามีเราก็คงบอก มันอยู่ที่ระยะเวลาเราก็ต้องดูกันไปอีกนิดนึงด้วยแหละ เพราะว่าอันนี้ก็รู้จักกันมาปีกว่าๆปีครึ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ ต้องรู้จักกัน มันมีอะไรให้รู้จักกันอีกเยอะ คือเราก็ต้องทำงานด้วย แล้วก็ ยังแบบยังมีอะไรที่เราแบบ อยากทำคนเดียวอยู่ แบบยังมีความแบบอยากเป็นความส่วนตัวอยู่อะไรอย่างงี้บ้างด้วยใช่
จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าเพิ่งคบกันได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับจะไม่มีแต่งงานหรือวิวาห์ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร